โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมมันมีรถล้มหนึ่งคันนะครับผมดู เข้าไปเห็นไหมครับผมนิดนึงครับโอ้โห ดูรถพยาบาลกำลังไปครับผม โอ้โหทุกคน สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan แล้วก็พี่
บี้เดอะสกาไม่ใช่เอาใหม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 ่ก็อยู่กับผมครับเพชรเมจิกครับผม
อ๋อ พี่เดช นั่นแหละครับผมโอเคทุกคนคือวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาที่สนามช้างสเตเดียมหัวหมากนะครับผม
เดี๋ยวช้าง International Circuit ครับ
อ๋อ
อันนี้รถใครรู้ไหมครับ
รถใครครับ
รถพี่บี้เดอะสกาครับ
อ๋อรถพี่บี้เดอะสกาคือตอนนี้เราขอบอกทุกคนไว้ก่อนแล้วนะผมว่าแบบมันอาจจะมีเสียงรบกวนมากพอสมควรนะผมสำหรับในคลิปนี้นะเพราะว่าอันนี้คือเป็นงานอะไรนะผม
ใช่ครับ มันเป็นงาน
ที่เขามาลองรถอะครับผม
ไม่รู้ครับมันเป็นงานของยามาฮ่าครับผม
ใช่ใช่ครับมาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาดูนะผมดูแถวนี้ดูอันนี้คือสนามแข่งเลยใช่ไหมครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนรีวิวนะครับผมคันนี้ดูคติอะไรครับอ๋
คติครับอันนี้ยามาฮ่าครับ
อยามาฮ่าอะไรครับ
R อะไรวะเนี่ย R6 ใช่เหรอ R6 เหรอ
R6 นะ
แต่น่าจะแบบใส่ครอบไงR6 R6
R6 ดูมาดูด้านหน้าโอเคทุกคนคันนี้ R6 นะผมแต่ทำไมมันไม่มีแสงไฟอะไรเลยครับเวลาตอน
ไม่มีไฟเพราะว่ามันเป็นรถสนามครับผม
เนี่ย ไฟอันนี้มันไม่มีเลยครับ
มันเป็นรถสนามมันไม่ต้องใช้ไฟครับ
อ๋อมันไม่ขับตอนกลางคืน
ใช่ครับแล้วก็ไม่ต้องมีไฟเลี้ยวครับเพราะว่าเวลานักแข่งเขาจะเลี้ยวเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวครับ
อ๋อ <laughs> แล้วนี่เป็นแบบแต่งเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผม
แบบแต่งแบบไม่มีไฟมันก็จะเบาลง
แต่งเต็มเลยครับ ครับผม
มาเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูท่ออะคาโพวิกโอ้ท่อนี้นี่น่าจะดังพอสมควรลั่นเสียงท่อผมว่าน่าจะดังมากครับ
ดังมาดังยังไงครับลองทำเสียงท่อให้ดูหน่อยครับเล่นเลย
โอ้
เสียงท่อน่าจะเป็นไงครับMy Mesuanครับท่อตัวนี้ครับ
เสียงท่อก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดู โอเคทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อกี้นะครับผมคือผมจะต้องแบบกลับมาใส่รองเท้าผ้าใบนิดนึงนะมันก็เป็นผ้าใบแล้วแหละครับผมแต่มันยังไม่ใบพอนะครับผมก็เดี๋ยวเขาอาจจะแบบเสียค่าปรับอะไรได้เนาะเพราะเวลาเข้าในพิษมันต้องแบบใส่รองเท้าผ้าใบไปนะครับผมมันจะได้ไปดูแบบขอบสนาม
ใช่ครับ
top 10 เลยนะครับผมโอเคคือตอนนี้คือผมอยากจะบอกว่ารถเยอะมากหลายคันมากนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูรถหลายๆคันนะรถพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถแบบมาลองทดสอบเนาะเยอะอยู่เนาะมันเยอะมากหลายคันมาก
ใช่ครับ นี่ให้ดูนี่คันนี้น่าจะเป็น
ดู
R6 นะครับนี่
ไม่มีดูคดีนะครับ
ไม่มีอันนี้มีเฉพาะ
อ๋อไม่มีนะครับผมอ๋อเป็นงานที่ยามาฮ่าเขาจัดนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับทุกคนที่มาสนามยามาฮ่าสเตเดียมหัวหมาก <laughs> โอ้มีหลายคันมากนี่คันนี้
ใช่
R6 โคตรแจ่มจริงๆน่าจัดเอาสักคันครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอหาดูแถวนี้ก่อนนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมที่เรามาดูสนาม
เรา
สเตเดียมหัวช้างนะครับผม
เตะได้หัวใจ
โอ้โหนี่นะครับผมอันนี้คือเสื้อตัวที่เราไปใส่บ้านพี่เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมเขาเรียกว่าชุด
แต่
racing
ชุด racing นะครับผม
ใช่ชุด racing รับสติกเกอร์
รับสติ๊กเกอร์ก็นั่นแหละวันนี้เรามาดูพี่เลใส่น่าจะพอดีกว่าเยอะเลยครับทุกคน
ใช่ครับผมเพราะมันเป็นชุดของพี่ไง
ใช่ใช่พี่สูงร้อยเท่าไหร่นะครับ
มันเป็น 178ครับผม
โอ้เกือบ180โคตรสูงเลยครับ
ไม่สูงเท่าไหร่หรอกครับผมอยากสูงกว่านี้อีก
อ๋อผมก็เหมือนกันครับอยากสูงเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูรถของพี่เลนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้กำลังแบบน่าจะเติมยางหรือเปล่าไม่รู้นะผม
ใช่ครับผมน่าจะเติมยางอยู่ครับเนี่ย
อันนี้นี่เป็นยางอะไรครับยางโอลีลาว
ใช่ยางโอนยาง Pirelli ครับผม
ยางพิลารี่
ใช่ครับ
โอ้ทำไมมันอุ่นๆอย่างเงี้ยครับโอ้โห เฮ้ยทุกคนคือผมงงนะผมว่าตอนนี้คือแบบยางมันอุ่นๆนะผมคิดว่าเขาปิดไว้เท่ๆไม่ใช่หรอทำไมมันอุ่นๆครับโอ้โหโคตรแจ่มเลยครับทุกคนสุดๆถ้าเกิดใครรู้ว่าเขาทำให้ยางมันอุ่นทำไมนะครับผมนี่คือมันอุ่นจริงๆครับผมแค่เขาแค่ปิดล้อไว้ก่อนลงให้แบบไม่ให้ฝุ่นโดนอะไรอย่างเงี้ยนะผมงั้นอีกสักพักหนึ่งเราก็รอดูว่าพี่เลจะขับเร็วและแรงทะลุมิติแค่ไหนนะผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูดูทุกคนตอนนี้นะครับผม รถแต่ละคันกำลังจะออกทดสอบสนามนะครับผมโอ้ทำไมรถแถวนี้นี่คือแบบโคตรแรงนะครับผมอันนี้มีพี่ที่เป็นฝรั่งนะครับผมชื่ออะไรนะครับผมพี่ชื่ออะไรนะครับผม
อเล็ก คุณอเล็กซ์
คุ
อเล็กซ์
ณอเล็กซ์
อเล็ก
อ๋ออเล็กซ์โอ้โห
อเล็กซานเดอร์
คือแบบรถเงามากนะครับทุกคนโอ้มีแต่รถแรงๆนะครับผมคือทุกคนคือมันมี R6 ด้วยนะผมก็ R6 มันก็เป็นคลาสรถแข่งนะครับผมซึ่งตอนแรกเดี๋ยวก็รอดูรอชมกันที่ตอนแรกที่ผมบอกว่าจะออก R6 ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะผมเดี๋ยวเราลองมาดูว่า R6 มันจะแรงแค่ไหนนะผม พี่เลกำลังจะออกไปแล้วนะครับ ทุกคนคือแบบแต่ละคันโคตรแรงจัดอะครับผมไม่อยากจะบอกมาตอนนี้มากันอีกแล้วนะผมดูเห็นไหมครับ
เป็นไงครับMy Mesuan
แต่กล้าขับไหมครับ
ไม่กล้าครับ
อันนั้นนี่ประมาณ100-200ใช่ไหมครับดูเวลาเขาโค้งนี่โคตรสวยเลยโอ้ดูครับลองซูมด้วยก็ได้ เมื่อกี้มันมีคันที่ไม่ใช่สปอร์ตนี่ มันขับด้วยเหรอ
ลงได้ลงได้ อยู่ที่เราเลือกลงว่าเราจะลงแบบไหน
อ๋อแต่ก็เป็นยามาฮ่าใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเป็นยามาฮ่า
อ๋อผมคิดว่ามันตามฉุกเฉินหรือเปล่าอะไรครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อ๋อ โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นมาด้านบนกันนะครับผมมาตอนนี้คือแบบเสียงมันค่อนข้างที่จะดังมากๆนะครับผมดูขนาดตอนนี้ผมกำลังพาเพื่อนๆออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็มาดูข้างนอกนะครับผมคือแบบมันโคตรดังโคตรแรงเลยนะครับผมผมไม่อยากจะบอกครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันโอเคทุกคนตอนนี้ เราพาทุกคนมาข้างบนแล้วนะครับผมโอ้โหโคตรไวทุกคนคันนั้น โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองลงไปหาพี่เลซ่าเรซซิ่งนะผมดูสนามใหญ่มากเมื่อกี้
แต่ตอนนี้ไม่ใหญ่แล้ว
อ๋อตอนนี้ก็ยังใหญ่เหมือนเดิมผมไปเราลงไปข้างล่างดีกว่าผม โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมมันมีรถล้มหนึ่งคันนะครับผมดู ซูมเข้าไปเห็นไหมครับผมนิดนึงครับโอ้โห ดูรถพยาบาลกำลังไปครับผม โอ้โหโคตร โอ้โห เมื่อกี้มันล้ม โคตรหนักนะครับผมโอเคทุกคนวันนี้คือแบบคนเข้ามากันเยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่าคันไหนเป็นคันไหนครับผม
คันไหน
มีแต่แรงๆครับผม
คันไหนก็คันไหนนะครับ
แรงจัดครับโอเคตอนนี้คือผมกำลังหาพี่เลนะครับผมพี่เลไปหายไปไหนไม่รู้นะครับผมโคตรแรง พี่มาลงสนามทุกอาทิตย์เลยเหรอ
ไม่ครับ
พี่เลบอกมาเกี่ยว
เดือนละครั้งสองครั้ง
อ๋อเดือนละครั้งสองครั้งโอ้แรงแรงเดียวอันนี้พี่ลงต่อไหมครับ
ลงรอบต่อไปครับ 4 โมง 4 โมง
อ๋อลง อ๋อครับ อ๋อนี่นะครับรถพี่เขานะครับทุกคนปีล่าสุดเลยใช่ไหมครับพี่อะไรนะครับผม
ตีเล็กครับตีเล็ก
อ๋อพี่ตีเล็กนะครับผมโอเคอย่างเราก็ไม่เคยซื้อบิ๊กไบค์มาขับนะครับทุกคนไบค์ก็จะประมาณนี้โอเคมันสุดยอดครับผมเรารอดูกันดีกว่าครับผมไม่กล้าขับครับผมแรงเกิน
โอเคครับก็กราบสวัสดีแบวปอปนกรุบกรุบกันเนียซีบายเฮ้ยทักทายเป็นภาษาบุรีรัมย์
โอเค เอาภาษาบุรีรัมย์
แต่ทักทายเป็นภาษาของตัวเองให้ได้ฟัง
เอาภาษาของผมเหรอที่บ้านเราภาษากะเหรี่ยงครับผม
ภาษาอะไร กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงกับพม่าเนี่ยเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนครับ
อย่างผมพูดพม่าได้ฟังได้ไหม
นะ
มิงกระบา
อ๋ออันนี้พอได้ครับโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับพี่เลซ่าแลบสติกเกอร์
ผมโอมสายชิวครับ
อ๋อ
ถ้าเลซ่าเมื่อกี้ก็ต้องเมียผมแล้วเมื่อกี้
อ๋อพี่เจ้า
ไม่ใช่
พี่โอมสายชิวนะครับผม
สายชิวครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับฝากช่องเลยฝาก
ใช่แล้วผมช่องอะไรนะครับผม
ช่อง สายชิวบิดปอกถอกหมดไปเป็น V2 แล้วช่องเก่าบินไปแล้ว
อ๋อ
ประมาณถ้าตอนนี้ก็ประมาณ3
ก็
ล้านเกือบ3 ล้าน sub แล้วแต่ว่าบินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวกบถ่ายคลิปกับผมเนี่ยเดี๋ยวก็บินเหมือนกัน
โอ้ บิน
คือตาหน้าไว้แล้วผมโดนตาหน้าไว้ใน YouTube แล้วว่าถ้าผมลงช่องก็บินอีก
โอ้ไม่บินหรอกครับอยู่กับผมนี่มันจะยิ่งข่าวขึ้นครับผมครับผม
โอ้ครับ ยอด เฮ้ยมานี่ทั้งทีแล้วก็เดี๋ยวว่าเฮ้ยไม่โชว์ลงโชว์รถผมสไตล์รถแล้วแต่วันนี้ไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ งั้นเดี๋ยวไปบุกบ้านพี่ต่อเลยดีไหม
ไปเดี๋ยวพาไปเล่นบ้านโอมสายชิวมีอะไรชอบมีแต่รถเลยบ้านผมมีแต่รถเลย
ได้ได้ โอ้ สุดยอดเลยครับผม
ชอบรถไหมเราอยู่วงการเกี่ยวกับการแบบ
ป่าครับไม่ได้เกี่ยวกับรถเท่าไหร่ครับ
ป่าเจอป่า อันนี้ออกมาจากป่าแล้วอยู่ในป่าสูบซาไหม
ใช่ครับ สุดชา
สูบกัญชาไหม
อ๋อกัญชาไม่ครับ
ในป่าปกติมีกัญชาแต่นี้ไอ้ผมบ้านผมไม่ใช่ในป่าแต่มีกัญชา
มี
เดี๋ยว
พูดเล่น
อ๋อ
ท่านจะพาเขาไปอ่ะท่านซ่อนของหมดหรือยัง
อ๋อ
ไม่มีผมพูดเล่นเป็น
เก็บดีหรือยัง
อ๋อไม่มี
มุก ไปเดี๋ยวไปเล่นบ้านผมต่อไปไปดูรถคันแรกก่อนคันนี้เพิ่งทำมาใหม่เสร็จเลย
ได้ ผมงั้นเดี๋ยวเรารอพี่เลก่อนนะครับ
ไม่ต้องรอไปรถผมเนี่ยข้างหน้า
โอ้ได้
ไปชม
อ๋อใช่ครับผมมีมัสอะไรนะมัสเมโล
มาสด้า
มัสด้า
มาแตงมา
มัสแตง
เนี่ยมาแล้ว
มาแล้วโอเคโหเราจะได้
ท่านจะถ่ายกันกลางแดดแล้วไม่ร้อนนะท่านเนาะ
อันนี้
เดินให้รถชนชิวๆเนี่ย
อ๋อได้ผมนอนเลย
โอ้รถมาครับผม
เฮ้ย
ท่านอย่าห้ามันฮาอย่าให้มันฮาบ่อยเลย
ใช่แล้วผม
ผมเคยฮาแล้วช่องบินผมว่ามันฮาเลยเอ๊ะเพิ่งทำสีใหม่
โอ้รถท่านสีแดงสวยมากเลยท่าน
อันนี้
ไม่ใช่แล้วรถเข้ามาขับรถ
โอ้โหทุกคน
นี่รถพี่อม โอ้สวยมากท่านสีแดง
โอ้
นี่คันนี้
มันเปลืองฟิล์มเขานะ ท่านแบบ
<laughs> ลันยาวๆเหมือนโกโปรแล้ว
อ่ะ แล้วแต่ท่านเลยนี่เพิ่งทำมาใหม่ไปสีได้ไหม
โอ้โหสุดยอดแล้วผมอันนี้ถ้าเกิดแบบแถวบ้านผมสักคันนี่แบบ
โอ้ยแล้วเนี่ยอันนี้ก็ขี่ซีวิกแม่เนี่ย
เนี่ยอยู่นู่นครับ
อ๋อ ชม
ใช่ใช่ผม
อ๋อล็อกกุญแจอยู่กับมีคนขับรถผมมีคนขับรถพร้อม
อ๋อมีคนขับรถไม่รับดูข้างนอก
เฮ้ยไม่ต้อง
เฮ้ย ปล่อยลมยางทำไม
เพิ่งไปเช็คลมยางเมื่อกี้เลยมาจากบ้านลุงแซม
โอ้สวยมากแล้วผมนะครับ
อ๋อมา
กุญแจไม่มี
ไม่มีอ๋อเจ้าของรถเขาจะไม่ค่อยพกกุญแจใช่ไหม
เนี่ย ใช่ผม
ใช่ครับ
อ๋อโอ้โหถือว่าเป็นไหนอยากดูว่ารถร้อน
ร้อนร้อนร้อนใช่ผม
โอ้ร้อน จะบอกว่าอยากดูว่ารถ channel แบบที่ทำแบบว่าอยู่ในป่านะครับผมว่าในรถจะเป็นสไตล์เหมือนในป่าไหมเรามาดู
ป่า แต่ลองเข้ามาดูครับทุกคน
โอ้โหเจอแล้วชิ้นแรกครับผมเป็นมะม่วงป่า
ใช่ผมมะม่วงป่า
เอา โอ้ผมขอกินเลยนะ
ได้แล้วครับ
คือว่าแต่ว่า มาทั้งทีก็ผมขอกินหน่อยนะเป็นการแบบชิมว่ามะม่วงอันนี้มาจากในป่าที่เราไปบุกมาเลยใช่ไหม <laughs>
ใช่แล้วผมชื่อช่องพี่อะไรนะผม
อ๋อนี่ให้ผมโปรโมทได้ต่อเนื่องเลยเหรอโอ้ขอบมากครับผมสายชิวบิดหมดปอกถอกหมดปลาย
ต่อเนื่องเลย
V2
ใช่ผม
ขึ้นเท่าไหร่ใช้ไม่
แค่ พิมพ์ว่าพี่โอมหรือว่าอะไรก็ขึ้นมาแล้วมั้งครับ
พิมพ์ได้ โอมสายชิวขึ้นเลย
โอมใส่คิวขึ้นเลยนะผม
แต่ช่องไม่มันไม่ดังเหมือนเดิมแล้วต้องมารันใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเอาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวท่านผมงงไอ้นี่คือใคร
ทีมงานผมเองท่าน
ใช่แล้วผม
ทีมงาน 2-3 รอบแล้วเนี่ยนะ
ประสบการณ์2,500,000 ซับ
เฮ้ย
ใช่ผม
แต่มาเป็นลูกน้องผม
ใช่ใช่
นี่ทำไมมันโง่เป็นอะไรเด็กข้างไข่คนแบบนี้
ไม่ใช่ข้างไข่นี่ทีมงาน
อ๋อทีมงานอ๋อ
ใช่
ทำไมไม่คัดคนที่เป็นแบบโปรกีกันเนี่ย
มา
ประสบการณ์ผมเน้นประสบการณ์ต้องเยอะกว่าผม
อ๋อ
ใช่ผมจะเป็นแนวแบบหาอะไรให้พี่เขากินครับ
เป็นคนหาของกินเป็น
เอาเลย
ใช่ใช่พี่โอมใส่อะไร
กุ๊กเป็นพี่โอมไปด้วยไหม
เดี๋ยวมานี่ก็ผมอยากกินแบบปูอลาสก้าเขาให้
นะครับผม
อยากกินแบบผม
เขาจัดให้ผม ผมอยากกินเป็นกุ้งดีกว่า
เฮ้ย
จัดให้ผมหน่อยวะอยากกินเมนู
อ๋อได้ครับ
ผมงงว่าเขาไปน้ำไหนก็จับได้ปูแต่
จับได้หมดเขามีวิชาท่าน
ใช่แล้วผม
ใช่เป็นวิชาของกะเหรี่ยง
วันนี้ได้เห็นกับตาเลยเนาะ
เขาแบบเป็นชนเผ่าที่หากินเก่งอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
อ๋อ
ผมคนเดียวด้วยในชนเผ่า
พวกนี้ อ๋อใช่เป็นเขาได้รับพลัง
ผมคนเดียวด้วย
อ๋อหัวหน้าเผ่าโอ
จากหัวหน้าเผ่าเขาเป็นหัวหน้าเผ่าคล้ายๆ
ใช่ใช่ผม
เค
กับ
ชื่อเผ่าอะไรเนี่ยชื่อเผ่าอะไร
นี่ไง
อะไร
ชื่อเผาไม้
วากันดาไง นี่แหละ
วอกันด้าไอเนี่ยนะ
เออ
โอ
ใช่ใช่แล้วครับผม
แฟน้
สาธุครั้งแรกได้เจอเผ่าอวอกันด้า
เนี่ย
ใช่แล้วผม
แฟนทอมนะนี่
โอ้
ท่อมอะไร
ดูหนังเยอะไป
ฮะ
ถ้าดูหนังเยอะไป
กษัตริย์ทีชาก้าดิ
ทีชักก้าโอ
ใช่
้
นี่แหละคนที่จะสืบทอดทายาทจากกษัตริย์ทีชาก้า
ทิชาก้าคืออะไรก็นั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวก็เพื่อไปหาอะไรที่บ้านพี่โอมนะครับผม
อะไร ครับผม
โอเคเจอกันใหม่
โอเคเจอกันสวนไมเม
เจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับปีนี้ <laughs> สวัสดีครับผม
เจอกันใหม่ปีหน้าด้วยนะ